โอเคก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ ช่องให้กับ Channel ครับ วันนี้อยู่เกม I E D Horror Game ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์นี่นานละอะ เกี่ยวกับเกม I เนี่ย ส่วนใหญ่ช่องผมก็มีแต่เกมผีเนี่ยแหละอะ ก็เป็นแนวที่น่าจะได้ยอดวิวเยอะสุดอะ จากที่เราเล่นกระสือไปใช่ไหมเราก็ต้องมาเล่น บักชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาล อืม เหมือนนึกถึงใครสักคน เหมือนแบบเหมือนนึกถึงตัวอะไรสักตัวแหละ เหมือนเอิมตัวนี้ปะ ปะ ไม่ดูหรอก เริ่มเลยดีกว่าปะ เฮ้ยลืมไปเนี่ย ก่อนก่อนที่จะไปเริ่มกัน ขอฝากคนหนึ่งไลค์คนหนึ่ง subscribe คนหนึ่งกดแชร์ ก็ มามาเริ่มแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวยเลยไป ไปไปขึ้น ว่าไม ชาลีอยู่ไหน น้ำยาอะไรกัน เหม็นชะมัดแถวนี้ เข้าห้องก่อน อะไรอ่ะ แดงบวก แดงบวกเขียวเป็น เป็นการล่องหน อะไรเนี่ย เขียวบวกแดงเป็นสปีด อันนี้ผมเล่นใน normal นะ มาแล้วด้วย อืม น่ากลัวอย่างเลย อี น่ากลัวมาก ผีตัวนี้ มาลงไปละ เฮ้ย มาไวยังวะ ไม่รู้จะอะไรเราจะหลบตู้ดีกว่า หลบเล่นมันหลบตู้ไม่ได้ ไปดิ ชูชูไป แม่งเอ้ยเสียงคุณว่ารถดัมโบเวน มันยังไม่ไปอีกเหรอเอาจริง เฮ้ยแป๊บนึงที่นอนไหน โอเค ไม่มันคลอดลูกอีกแล้วอ๋อลงล่างมาลงล่าง ชั้นบนปะอันเนี้ย ชั้นโดดกลางให้หมดเลย มาขามือ แดงบวกแดงเท่ากับถุงเงิน อืม รู้ว่าไม่เสียงเหมือนรถนั่นเนี่ย อืม วิจัยเกี่ยวกับ อืม ร่างกายของมนุษย์สินะ เอ่ม หมอแผนกไหนนี่ ลองหนลองหน เฮ้ย เพลงมันอยู่ปะ เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่อันนี้
Funny you can't get wise to what they mean. I wish that I could understand the things they say. Well, if you could, the chances are you'd run away.
ผสมยาผิดชิบหายแล้ว หนูตุย อุ้ย แต่วิ่ง แต่วิ่งได้นานมาก โอเค ล่องหน โอเคใช่ไหม น่าจะเป็นการล่องหนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาวนาด้วย มาไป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  ไปไหนดีวะ <laughs> บอกว่าไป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 บอกว่าไปไหนดีวะ คืออะไร มีซากหนูตุยตรงนี้ ทำไงดี อื้อหือ หมื่นตึบ งับ ได้ละ มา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  ไปไปไป พร้อมเสมอจ้ะ อืม อาย มันต้องมีรูปแถวนี้แน่เลย คือมันวาร์ปมาได้ อืม โอเค จะครบยี่สิบแล้ว ง่ายว่ะ ง่ายตรงที่เราแบบล็อกหัวได้นี่แหละ มันโกง อ๋อ นี่มันของรูปนี้แหละ จะว่าไปอยากดูหน้ามันชัดๆนะ ไม่รู้ว่าหน้าตาหล่อแค่ไหน เราลองหนอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมันไปติดบั๊กอยู่ตรงไหนเนี่ย อืม อันนี้ผมเล่นโปรนะครับ เล่นผมเล่นโปรนะ แบบปลดล็อกทุกอย่างเลย มันดีอ่ะ มัน ผมขี้ ผมขี้เกียจไปเล่นเองอ่ะ เก็บตังค์มันเยอะมานาน โอเคได้ละ อ่ะ ลงล่าง ลงล่าง อยู่ชั้นไหนวะมัน มันไม่ขึ้นมาสักทีเอ้ยเดี๋ยวอ๋อชั้นบนมันไม่ค่อยขึ้น ใช่จำได้ละ มันมาแล้ว ตามมัน ตามมัน หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง หล่อมันก็แน่เนี่ยเรา ชั้นล่างมาดูอันตรายวะ มี ยาเขียวปะ ยาเขียวแถวเนี้ยมีไหมอะ ชิบหายมีแต่ขวดแดง ชิบหายละ ชิปอันนี้ชิปจริง ไม่ใช่ปุ่มชิปหายนะ มันอยู่ไหนวะกลัว โอ้ไม่นะ ไม่นะไม่ไม่ไม่ มันมาละ ชาลีเป็นเกย์หรือไม่ ไปแล้วจ้ะ อืม ใจก็คือไอเด็กเหลือคอ เวียนละ เฮ้ยอันอันนี้เวียนจริง ชิปจริงอันนี้ชิปจริง มันอยู่ตรงไหน เฮ้ยยาแดงจะละ เดินไปเร็ว กินเฮ้ไม่กลัวละ ศูนย์วิจัยอะไรไร้สาระปึ๊บ หนีให้รอดดีกว่า มีรูปอยู่ตรงนี้ โอเคพัดลมผมเปิดได้สักที โอ้ร้อนตั้งนาน จะว่าไปทางขึ้นอยู่ไหน ศพในถุง อืมก็ศพในถุงไงเพื่อน ทำไมเหรอ ทุกอย่างปกติดีในโรงพยาบาลนี้ มีคนบ้านิดหน่อย มีคนขับแลมโบ้ด้วย ชิบหายแล้วกู เอ่อขอโทษครับพี่ มันแดงจังอะ กลัวว่ะ อันนี้กลัวจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น ไปเร็ว เราจะไม่กดวิ่งตอนนี้ฮึบไป ไป ไปให้สุด เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ผ่านละ easy ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว เวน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  อันนี้ปะ อืมเราต้องเป็นคนเมาออกไปครับ โอ้ย โอ้ย เมา โอเค ผ่านละ ง่ายๆนะ อ่ะ ก่อนที่จากลากันไปก็ขอฝากคนหนึ่งไลค์ คนหนึ่ง subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ก็ ใครกับ channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่ แต่แต่ว่าไปช่วงนี้คือผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรมากหรอก เพราะว่ามันติด ติดงานเยอะ งานมันเยอะไง โรงเรียนอะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันแหละ งานมันเยอะช่วงนี้ แหม อะ อะ อืม เอ่อ เมื่อไหร่จะปิดคลิปวะ อ่ะ ปิดคลิปเลย ไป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 ละ บ๊ายบาย ท่านผู้ชม ไปแล้วนะ